ใครที่กำลังมองหาที่ดิน ปลูกบ้านนะครับ ทักทายกันมาได้นะครับผม 0873438755 0882590477 นะครับ เชียงรายขายที่ดินคุณนพดลนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยครับนพดลนะครับ เชียงรายขายที่ดินนะครับ วันนี้ผมมาเสนอที่ดินใกล้ตัวเมืองเชียงรายนะครับ ประมาณ 7 กิโลเมตรนะครับ เป็นที่ถมแล้วนะครับ เนื้อที่ 170 ตารางวานะครับ อยู่บ้านชนารายตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายนะครับ แปลงนี้ถมแล้วประมาณ 1 ปีนะครับผม ขายอยู่ที่ 2,500,000 บาทนะครับ อยู่ในชุมชนน้ำติดถนนหมายเลข 1173 นะครับ เชียงราย ศรีเวียงนะครับ หรือเชียงรายเวียงชัยนะครับ ถมมาแล้วสามารถสร้างบ้านได้เลยนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็น ที่นานะครับ วิวท้องนานะครับ ติดถนนนะครับ หน้ากว้างนะครับ อยู่ใกล้กับชุมชนนะครับ แปลงนี้ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะครับ สามารถ เดินทางประมาณไม่ถึง 8 กิโลเมตรนะครับ นี่ผมจะถ่ายดูนะครับ พื้นที่ถมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหมาะมากสำหรับสร้างบ้านหรือทำ อาคารพาณิชย์หรือทำหอพักคอนโด ได้หมดครับ หรือทำกิจการค้าขายนะครับ ได้หมดนะครับ รถสัญจรไปมาสะดวกนะครับ ถมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดินแน่นเลยนะฮะ ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะครับผม ขายอยู่ที่ 2,500,000 บาทนะครับ คุยราคากันเองนะครับผม ถมกว่าสูง แปลงนี้ถมสูงกว่าถนนนะฮะ เดี๋ยวเราดูหน้าๆกันนะครับ ด้านข้าง ใกล้วัดชนารายณ์นะครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็ติดอีกแปลงหนึ่งนะครับ นี่ฮะ รถสัญจรไปมาสะดวกครับ อยู่ฝั่งขาขึ้นไปอำเภอเวียงชัยนะครับ ห่างจากตัวเชียงราย 8 กิโลเมตรนะครับ เนี่ยที่ดินอยู่ตรงนี้นะครับ เจ้าของฝากขายเลยนะครับ สนใจ แปลงนี้ทักมานะครับ 0873438755 0882590477 เชียงรายขายที่ดินนะคุณนพดลนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะครับ หน้ากว้างครับ แปลงนี้ครับ สร้างบ้านได้เลยนะครับ พื้นที่สะดวกนะครับ มีล้อมรั้วรอบขอบชิดนะฮะ ด้านข้างก็ติดบ้านเพื่อนบ้านนะฮะ ครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเปล่า สำหรับปลูกบ้านที่อยู่อาศัยไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะครับ แปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งครับ ที่น่าจับตานะครับ ราคานี้คุยกันได้นะครับ เจ้าของคุยง่ายนะครับ เป็นของชาวบ้านนะครับ ผมมาแล้วเป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวผมวัดความลึกให้นะครับว่าเท่าไหร่นะฮะ26 เมตรนะครับ ความลึกอยู่ที่ 26 เมตรนะครับ ต่อไปความกว้างนะครับ 39 เมตรครึ่งนะครับผม 26 คูณ 39 นะครับ ราคานี้ก็ติดทางสาธารณะเข้าอีกแปลงหนึ่งนะครับ ไม่เปล่าเปลี่ยวนะครับ ใกล้วัดชนายใกล้ที่ว่าการอำเภอเมืองชัยนะครับ ใกล้ตัวเมืองเชียงราย ใกล้สนามบินนะครับ ใครที่กำลังมองหาที่ดิน ปลูกบ้านนะครับ ทักทายกันมาได้นะครับผม 0873438755 0882590477 นะครับ เชียงรายขายที่ดินคุณนพดลนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับที่รับชมและติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะออก ไปดูถนนข้างนอกไปยังไงเนาะ เพราะมันใกล้บ้านผมเลยครับ ห่างว่าผมประมาณ300 เมตรเองครับแปลงนี้ ตรงไปนี่ก็ไปที่ว่าการอำเภอเวียงชัยนะครับ ส่วนเลี้ยวขวานี่ก็ไปเข้าไปตัวเมืองเชียงรายนะครับ ถนนกว้างครับบนถนนหมายเลข1173นะครับ นี่ก็วัดชัยนารายณ์นะครับ ไปนะครับ ตรงไปก็จะไปเมืองนะครับ ร้านค้าชุมชนหนาแน่นครับ ไม่เปล่าเปลี่ยวนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมและติดตามนะครับ บ